สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผม ที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ <coughs> สำหรับใครที่ชอบกล้วยไม้ตระกูลแคทนะครับผม แคทโบราณนะครับผมแคทป่า กอใหญ่ ๆ กอนี้นะครับผมดูเลยรากสมบูรณ์นะครับผม รับไปยังไงก็ได้เห็นดอกแน่นอน ดอกสีม่วงชมพูเข้มนะครับผมสวย เป็นไม้ป่าที่ทนแดดนะครับผมแคทกอนี้ทนแดดนะครับ กอใหญ่ๆกอนี้ผมขายแค่กอละ 2,500 รวมส่งเท่านั้น ไม้กอใหญ่สมบูรณ์สวยนะครับผมแคทโบราณ ดอกสวย ดอกหอม ดอกใหญ่ครับผมดอกเท่าฝ่ามือเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับใครที่รับไปได้ชมดอกแน่นอนนะครับผมกอนี้ 2,500 รวมส่งครับ ท่านใดสนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาผมได้เลยที่เบอร์ 0959418988 แคทโบราณกอนี้นะครับผมโปรโมชั่นเพียง 2,500 บาทรวมส่ง 2,500 บาทรวมส่งเห็นไหมครับกอใหญ่อลังการมากนะครับผมและสมบูรณ์พร้อมออกดอกแน่นอนนะครับผมยังไงก็ได้ชมดอกสำหรับแคทโบราณกอนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรครับ ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ